สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับจบกันไปนะครับในศึกยูโรปาลีกนะฮะคู่ระหว่างเอซีมิลานพบกับ Manchester United นะครับ ผลออกมา Manchester United เราเนี่ยบุกไปเยือนเอซีมิลานแล้วก็เอาชนะได้1-0ด้วยกัน ผลสกอร์โดยรวมเนี่ยเท่ากับว่าแมนยูเอาชนะมิลานได้ 2-1 นะครับ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ประตูเนี่ยก็เกิดขึ้นจากใครนะครับ ซึ่งในเรื่องของ 11 ตัวจริงครับนัดนี้แมนยูเนี่ยก็จัดชุดเต็มเหมือนเดิมนะครับก็คือดีเนสันนะครับยังคงเป็นตัวจริง มีวันบิซาก้ามีลินเดเลิฟเฮนรี่แม็กไวร์ ลุคชอนะครับกองกลางเนี่ยก็เป็นแม็กโทเมนีเป็นเฟร็ดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะแนวรุกเนี่ยจะเป็นเดนนี่เจมส์นะครับมีเมสันกรีนวูดเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็มาคารัตฟอร์ดเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับ แมนยูเนี่ยมายิงได้นะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับซึ่งผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับเป็นในส่วนทางป็อกบาลงมาแทนที่แรดฟอร์ด ได้เพียง3นาทีนะครับแล้วก็ป็อกบาเนี่ยก็แผงฤทธิ์ทันทีนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ ช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยก็ยิงกันเข้าไปนะครับมันเป็นจังหวะคลุกคลิกนั่นแหละนะครับป็อกบาก็ได้โอกาสได้เวลาแล้วก็ยิงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแบบนิ่มๆนะครับก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมดังกล่าวนะครับก็เรียบร้อยครับจบเกมก็ 1-0 เท่านั้นนะครับ 1-0 ก็เพียงพอที่จะทำให้แมนยูผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประตูสำคัญด้วยนะครับนะในเกมวันนี้นะฮะ ซึ่ง มีประเด็นออกมาอย่างไรกันบ้าง8ประเด็นด้วยกันที่เราจะมาเคาะกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าแฟนผีอาจจะคิดเห็นอีกแบบก็ได้หรือว่าเพิ่มเติมกันเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับเรื่องแรกครับเกี่ยวกับกองกลางครับ นัดนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าวันนี้เกมวันนี้เฟร็ดกับแม็กโทเมนีเนี่ยนะครับก็เล่นได้ตามแบบแผนที่โอเล่เนี่ยวางกันเอาไว้นะครับก็คือเป็นตัวปัดกวาดนะครับโอเค2คนนี้ เรื่องของจุดเด่นเนี่ยก็คือการปัดกวาดวิ่งทั่วสนามนะครับเรื่องนี้เขาเป็นเรื่องเด่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็คือ คุณภาพเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เกมนะครับนะยามใดที่บรูโน่ไม่ top form เนี่ยเราก็ต้องการการปั้นเกมจากแดนกลางคนอื่นๆบ้างแต่ว่าเฟร็ดกับแม็กโทเมนีเนี่ยไม่สามารถมอบให้ได้ในจุดนั้นนะครับในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าพอครึ่งหลังก็เริ่มที่จะดูดีเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังมีการสร้างสรรค์โอกาส หรือว่าสร้างสรรค์เกมน้อยจนเกินไปนะครับจุดนี้เราก็ต้องไปเพิ่มเติมไปแก้ไขกันนะครับให้เฟร็ดกับแม็กโทเมนีเนี่ยมีการออกบอลขึ้นหน้าเยอะกว่านี้หน่อยนะครับสร้างสรรค์เกมช่วยบรูโน่เยอะกว่านี้หน่อยนะครับเข้าใจอยู่ครับว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็น กองกลางที่มักจะสร้างสรรค์เกมได้ดีนะครับแต่ว่าก็ควรที่จะมี นะครับก็ควรที่จะมีออกมาบ้างในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมนะครับก็คุณภาพนะครับคุณภาพของกองกลางของเรายังขาดในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมการออกบอล ดีๆ ให้กับแนวรุกนั่นเองนะครับบรูโน่คนเดียวไม่พอนะครับแต่ดีอยู่ว่าพอครึ่งหลังมีป็อกบาเข้ามาทำให้ทั้งหมดนี้ก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นนะครับ2ครับก็คือในส่วนของ การเปลี่ยนตัวของโอเล่ครับ โอเล่ตัดสินใจที่จะถอดแรดฟอร์ดนะครับที่ดูแล้วน่าจะไม่เต็มร้อยเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ส่งป็อกบาลงมาแล้วก็ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าป็อกบาลงมาแล้วก็สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนป็อกบามีส่วนร่วมอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งหลังนะครับถึงแม้ว่าจะลงมาเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดก็ตามแต่ว่าก็แผงฤทธิ์ออกด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมก็ถือว่าเป็นการให้เครดิตการเปลี่ยนตัวของโอเล่ด้วยการแก้เกมของทางโอเล่ด้วยที่ครึ่งแรกการปั้นเกมการขึ้นเกมเนี่ยขาดเกินกันซะส่วนใหญ่ใจมาครับครึ่งแรกใจมาอย่างชัดเจนตั้งแต่วินาทีแรกเลยแต่ว่าการขึ้นเกมยังไม่เนียนตานะครับการปั้นเกมรุกยังไม่เนียนตานะครับก็มีการปรับปรุงกันในช่วงครึ่งหลังแล้วมันก็ดูที่จะโอเคขึ้นนะครับโดยการส่งป็อกบาลงมาถือว่าเปลี่ยนตัวได้ดีนะครับ3เนี่ยนะครับ นี่คือประเด็นโดยตรงของทางป็อกบาเลยครับก็คือแมนยูเนี่ยควรที่จะเก็บป็อกบาหรือว่าพยายามที่จะรั้ง ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปให้ได้อีกยาวๆนะครับซึ่งป็อกบาเราทราบกันดีว่ามีข่าวเชื่อมโยง เรื่องของการย้ายทีมอยู่เป็นประจำแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ยังคงมีข่าว สัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันหรือว่าคืบหน้ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราได้เห็นป็อกบาลงมาแล้วก็สร้างความแตกต่างหรือว่าสร้างส่วนร่วมสร้างอะไรต่างๆให้กับแมนยูในเกมวันนี้ได้เนี่ย มันยิ่งเป็นการกระตุ้นให้ทางสโมสรเนี่ยต้องเร่งต่อสัญญาป็อกบา ออกไปอีกนะครับเขาถือว่าเป็นคนสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือเอาที่แน่เนี่ยมันก็ยังหาตัวทดแทนไม่ได้ณเวลานี้ครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีพยายามที่จะรั้งนักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปเถอะจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ประเด็นที่4ครับเกี่ยวกับแนวรับของเรานะครับถ้าเกิดเรามาดูเรตติ้งนะครับจากเว็บไซต์ของสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยอย่าง MEN เนี่ยเขาก็จัดมาเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยได้เรตติ้งตั้ง7ทั้ง8เลยนะครับคือ6ขึ้นนะครับก็ถือว่าแนวรับของเราไม่มีความผิดพลาดที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะอาจจะมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าผมคิดว่านัดเนี่ยมันน้อยแล้วก็ช่วยกันได้ดีลินเดเลิฟคู่กับแม็กควายก็ถือว่าทำได้ดีในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ช่วยกันสกัดกันได้ดีวานบิสซาก้าอาจจะมีหลุดอยู่บ้างนะครับอาจจะมีหลุดอยู่บ้างแต่ว่าก็ช่วยกัน support กันได้ดีลุคชอเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเด่นครับในช่วงหลังต้องยอมรับเลยนะฮะ แนวรับนัดนี้ถือว่าสอบผ่านเป็นอย่างยิ่งนะครับในเกมวันนี้นะฮะ ส่วนประเด็นที่5ครับก็คือในเรื่องของการที่ Manchester United เนี่ยสามารถเอาชนะเอซีมิลานได้นะครับแล้วก็สามารถ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็สามารถเรียกความมั่นใจเพิ่มยิ่งขึ้น ในเกมที่เราจะทำศึกในเกมถัดไปได้นะครับอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็ประเด็นที่6ครับก็คือในส่วนของเดนเน่เจมส์นะฮะเดนเน่เจมส์นัดนี้นะครับก็ถ้าจัดเรตติ้งออกมาเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับเดนเน่เจมส์เนี่ย อาจจะมีในช่วงที่ดีแล้วก็ไม่ดีบ้างนะครับตามปกติของพี่แกนั่นแหละนะฮะ ซึ่งเดนเน่เจมส์เนี่ยถือว่าเป็นแนวรุกคนหนึ่งนะที่พยายามที่จะทำลายแนวรับของคู่แข่งนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับก็คือเดนเน่เจมส์เนี่ยจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดี นะครับนี่คือสิ่งที่เดนเน่เจมส์ต้องปรับปรุงเลยแต่ถามว่าเขาพยายามที่จะทำลายแนวรับตามคำสั่งของโอเล่ไหมแล้วก็พยายามที่จะ ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ไหมเขาพยายามทำนะถ้าเราดูกันแบบจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็นั่นแหละนะครับจังหวะสุดท้ายไม่ค่อยดีนะครับคือผ่านไปได้แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันก็โดนสกัดอีกหรือว่าไม่ผ่านอีกนะครับนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องไปแก้ไขกับเดนเน่เจมส์กันไปนะครับ ก็กลางๆแล้วกันสำหรับเดนเน่เจมส์นะฮะ ประเด็นที่7ครับก็คือดิโน่นะครับดิโน่เนี่ยโอ้โหนัดนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะมีจังหวะออกแรงอยู่หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับ จังหวะที่ผมคิดว่าหวาดเสียวที่สุดก็เป็นจังหวะที่สลาตันนั่นแหละที่โหม่งนะฮะโหม่งจ่อๆนั่นแหละนะครับหวาดเสียวกันเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายจังหวะที่ออกแรงเซฟเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเขาก็สามารถช่วยให้ทีมเนี่ยเก็บคลีนชีทไปได้ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับดีนเฮนเดอร์สันนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่8นะครับประเด็นสุดท้ายครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ถือว่าเกมวันนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้โดดเด่นถึงขั้น perfect ที่สุดนะครับแต่ว่าก็มีส่วนร่วมในหลายๆจังหวะเหมือนกันพยายามที่จะปั้นเกมนั่นแหละตามสไตล์ของพี่แก แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเขาถือว่าจ่ายบอลเสียค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่สร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมได้ค่อนข้างน้อยนะครับจ่ายบอลไม่แม่นเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ แต่พอครึ่งหลังมาครับมีป็อกบาเข้ามาร่วมเล่นด้วยทำให้เจ้าตัวเริ่มดูดีขึ้นเริ่มที่จะมีอะไรที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเหมือนกับมีคนรู้ใจแล้วก็ เหมือนกับมีคนที่ช่วยในเรื่องของการปั้นเกมทำให้บรูโน่ก็ไม่ต้องแบบแบกรับเรื่องของการปั้นเกมคนเดียวแล้วนะครับทำให้มีอิสระเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันปั้นเกมกันไปนะครับทำให้แบบผ่อนคลายนะครับในช่วงครึ่งหลังนะฮะ โอเค นี่คือ8ประเด็นนะครับหลังเกมที่หยิบยกมาพูดถึงกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วนะครับผม อัดคลิปช่วงหลังจากจบเกมเลยครับอาจจะรวดเร็วไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะเคาะประเด็นสำคัญมาให้รับฟังแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเราถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดนะครับนักเตะบางคนอาจจะมีความผิดพลาดแต่สุดท้ายผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเล่นแบบเต็มที่จริงๆนะครับผมนั่งดูอย่างที่ผมบอกกันไปอ่ะตั้งแต่วินาทีแรกคือทุกคนวิ่งไล่วิ่งใส่เลยนะครับแล้วก็ต้องการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับนักเตะทุกคนแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชด้วยนะครับที่ทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ